ท่านอาจารย์หมิงซือลมแรงเกินไปศิษย์น้องข้างหลังบางคนเริ่มทนไม่ไหวแล้วครับ อาตมาขอรับผิดชอบด้วยตนเองการปฏิบัติธรรมของอาตมาไม่ควรเป็นภาระของพวกท่าน หมิงซือเป็นพระสงฆ์ผู้บรรลุธรรมลูกศิษย์คนสุดท้ายของเจ้าอาวาสวัดต้าหลินและอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่การทะลวงขอบเขต อาตมา พายุซาหยุดแล้วเหรอ ขอบคุณท่านอาจารย์ เทียนถง อามิตาพุทธท่านผู้อาวุโสเทียนถงเหตุใดจึงขัดขวางเส้นทางของผู้น้อยกัน ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ต้องการยืนยันว่าตาเฒ่านั่นอยู่ในหมู่พวกเจ้าหรือไม่ พระอาจารย์เจ้าอาวาสจะไม่ล่วงล้ำเข้ามาสู่จงหยวนโดยง่ายขอท่านผู้อาวุโสโปรดวางใจ นิสัยของเจ้านี่ช่างเหมือนกับอาจารย์จริงๆโดนด่าถึงอาจารย์แล้วยังทนได้อีกเพียงความโกรธเคืองในใจครั้งเดียวก็อาจเปิดประตูสู่อุปสรรคมหาศาลนับล้านประการสิ่งที่อาตมาต้องทำคือเปลี่ยนอคติในใจของท่านผู้อาวุโสมิใช่ใส่ใจกับถ้อยคำที่ท่านกล่าวออกมา พอเถอะพอเถอะช่างน่ารำคาญจริงๆหากอยากจะพูดถึงธรรมะหรือวิทยายุทธก็ควรไปที่หยางโจวอย่างไรก็ตามขอเพียงแค่ตาเฒ่านั่นไม่มาด้วยก็พอ ท่านนั้นคือผู้ที่ถูกขนานนามว่าอันดับสองแห่งใต้ล่าผู้มีนามว่าเทียนถงใช่ไหม อันดับสอง อาณาจักรวู พันธมิตรยุทธจักร ท่านผู้นำพันธมิตรนี่มันเรื่องอะไรกันการจัดงานเผยแผ่นิกายพุทธศาสนาไปตะวันออกที่หยางโจวแล้วพวกเราถูกมองว่าไม่มีตัวตนหรืออย่างไร ใช่แล้วการกระทำของหยางหยวนในครั้งนี้เท่ากับตบหน้าพวกเราชัดๆเงียบ หยางหยวนกดขี่กองกำลังยุทธภพมาโดยตลอดพวกท่านก็ใช่ว่าจะไม่รู้ หยางหยวนอีกแล้วคิดว่าพวกเราจะเกรงกลัวเขาหรืออย่างไร เจ้าคือนายน้อยแห่งตงไหหยางงั้นหรือเจ้ายังเยาว์นักคงไม่เคยผ่านการแย่งชิงอำนาจครั้งใหญ่เมื่อ10 ปีก่อนคงไม่รู้สินะว่าหยางหยวนมีบทบาทหรือความหมายเช่นไรต่อยุทธภพในสายตาของผู้คน การที่ชิงกังเข้ามาในพันธมิตรก็เปรียบได้กับภัยที่แฝงอยู่ภายในตอนนี้ไม่ควรตั้งตัวเป็นศัตรูกับหยางหยวน <coughs> งั้นก็เอาตามที่นางกล่าวก็แล้วกันงั้นพวกเราจะเดินทางไปหยางโจวเพื่อเข้าร่วมงานด้วยตนเอง ผู้นำของพันธมิตรยุทธจักร คุณหนูสามกล่าวได้ถูกต้องแล้วดูเหมือนคงจะทำได้แค่นี้แหละใช่แล้ว คุณหนูสามหากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ ข้าคิดว่าท่านได้มีคำตอบอยู่ในใจนานแล้วไม่ใช่หรือ น่าเสียดายที่เจ้าเป็นสตรีมิฉะนั้นตำแหน่งนี้ส่งต่อให้เจ้าคงจะดีที่สุดแล้ว หัวใจของข้าได้มอบให้ผู้อื่นไปแล้วท่านเองก็น่าจะรู้ดีนั่นก็คือหยางหยวน10 ปีแล้วที่เขาไม่ได้มาหาเจ้าเจ้ายังไม่ตัดใจอีกหรือ แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันแต่เจ้าพูดถูกข้าได้ตัดสินใจไปนานแล้ว ในฐานะที่ตำแหน่งข้าในฐานะอันดับ5แห่งใต้ล่ายังพอมีน้ำหนักอยู่บ้าง ต้องเปิดทางให้พันธมิตรยุทธจักรเดินหน้าได้อย่างราบรื่นท่านคิดเช่นนี้ไหมองค์ชายฉิน พูดตามตรง ตอนนี้ข้ายังไม่เข้าใจเลยว่านิกายพุทธศาสนาต้องการทำอะไรกันแน่ เจ้าอาวาสแห่งนิกายพุทธศาสนาท่านนั้นได้เป็นราชครูแห่ง10แคว้นแล้วยังไม่รู้จักพอใจ หากต้องการเผยแผ่ศาสนาไปตะวันออกแต่กลับพ่ายแพ้ทั้งในด้านธรรมะและวิทยายุทธเช่นนี้จะไปมีความหมายใดกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นคนผู้นั้นก็คงมีความสามารถพอที่จะสั่งสอนผู้คนทั้งแคว้นได้ สั่งสอนผู้คนทั้งแคว้นงั้นหรือและเจ้าพวกนั้นยังคิดจะมาเป็นราชครูแห่งต้าเฉียนด้วยงั้นเหรอ นั่นย่อมไม่ใช่เหตุผลทั้งหมด ยังมีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทั้งเรื่องการเมือง การทูต และความกังวลบางอย่างของฝ่าบาทล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในครั้งนี้ ช่างเถอะ เรื่องพวกนี้พูดไปเจ้าก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี และถือโอกาสนี้ช่วยให้เจ้ากลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทางใต้ล่า ข้าเหรอ ถูกต้องเพราะเจ้าเป็นคนของข้ายังไงล่ะ คนของข้า หมายถึงเป็นผู้หญิงของเขางั้นเหรอ หยางจิวแม้จะเป็นคนที่อ่อนแอ แต่พรสวรรค์ความใจกว้างและความสามารถของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าชายใดที่ข้าเคยพบเลย ถ้าเกิดมีเขาเป็นสามีก็พอจะรับได้อยู่นั่นแหละนะ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วนะ แม้ว่าข้ากับตระกูลซางกวนจะไม่ลงรอยกันนัก แต่ถึงอย่างไรข้าก็ยังจำเป็นต้องแจ้งเรื่องนี้ให้ท่านพ่อทราบ ท้ายที่สุดสิ่งที่พอจะนำจากเจ้ามาใช้ได้ก็มีเพียงฝีมือการต่อสู้เท่านั้น เฮ้ย ทำอะไรของเจ้ากัน ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วใต้ล่า ต้องอย่างนี้สิ ข้าจะอยู่เหนือกว่าเจ้าในทุกด้าน และจะจัดการเจ้าให้แพ้ราบคาบ อะไรของนางกัน เจ้ามั่นใจจริงเหรอว่าแม่หนูนี่จะทำได้ เหตุใดท่านถึงเลียนแบบเล่าหลิวไม่เดินเข้าประตูมาดีๆกัน ชื่อเสียงของข้าโด่งดังเกินไป จึงไม่อาจให้ใครจับได้ว่าข้าอยู่ที่ไหน หากข้าอยู่ที่นี่นานเจ้าก็จะตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน ท่านวางใจแล้วไปจัดการเรื่องของท่านเถอะ เรื่องนี้ข้ามีวิธีของข้าเอง แม้ฝั่งนิกายพุทธจะมีเพียงคนเดียว แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆ แม้คนข้างกายเจ้าอย่างเซี่ยเฟิงจินก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาชนะได้ ยิ่งไม่มีใครเชื่อว่าเราจะทำได้ นั่นยิ่งเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุด ถึงแม้ข้าจะไม่รู้เรื่องวิทยายุทธ แต่ข้าก็เชื่อมั่นว่านางจะไม่แพ้ให้แก่ผู้ใดง่ายๆ หากนางบรรลุขอบเขตขั้นสูงได้ การเป็นลูกสะใภ้ตระกูลหยางก็นับว่าเหมาะสมอยู่ ละลูกสะใภ้เหรอ ทำไมเจ้าไม่ชอบนางหรือไง ก็ข้าชอบสางกวนหลี่งั้นเหรอ ความหนุ่มสาวช่างดีจริงๆ เอาเถอะ ที่ข้ามาในครั้งนี้ก็เพื่อเตือนเจ้าเท่านั้น เจ้าจำได้หรือไม่ว่าก่อนออกเดินทางเจ้าเคยพูดถึงกลุ่มชิงกังไว้อย่างไร จงสะสมกำลังให้พร้อมก่อนอย่ารีบร้อนเปิดเผยตัวเพราะการสร้างชื่อเสียงเร็วเกินไปย่อมไม่ใช่เรื่องดีเพราะถ้าหากถูกจับตามองเร็วเกินไปจึงต้องเผชิญกับข้อจำกัดในทุกด้าน ไม่เลวลองดูสภาพของเจ้าในตอนนี้สิหอเย่หยางได้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งใต้หล้าแล้ว ชื่อเสียงเปรียบดังสายน้ำหากไร้การสร้างชื่อเสียงก็ไม่มีทางดึงดูดผู้ที่มีความสามารถและทรัพย์สินได้ ผู้มีความสามารถและทรัพย์สินงั้นหรือแม้หอเย่หยางจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆแต่ในสายตาของผู้ทรงอำนาจมันก็เป็นเพียงภาพมายาที่แต่แค่เบาๆก็แตกสลายได้ ลองคิดดูสิหากข้าเป็นศัตรูของเจ้าภายในเพียงธูปดอกเดียวก็พอที่จะทำให้หอเย่หยางพินาศจนไม่อาจฟื้นคืนได้ ลูกรักหากเร่งรีบเกินไปย่อมไม่อาจบรรลุเป้าหมายได้ ท่านไว้วางใจให้ข้าจัดการเรื่องนิกายพุทธศาสนาที่แท้ท่านก็แค่อยากช่วยให้ข้ามีชื่อเสียงแล้วรอดูข้าพลาดเพื่อให้ได้รับบทเรียนแต่ถ้าข้าบอกท่านว่าสิ่งที่ข้าต้องการก็คือภาพลวงตาล่ะ อ๋อ ท่านไม่ต้องกังวลผู้หญิงและเด็กสามารถประมาทเลินเล่อได้ แต่บุรุษไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ลูกชายท่านโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว <laughs> เจ้าเด็กเวร ก่อนหน้าที่จะตกน้ำข้าเคยคิดว่าข้าน่าจะอุ้มเด็กผิดคนในที่สุดเจ้าก็เริ่มดูเหมือนข้าสมัยก่อนขึ้นบ้างแล้ว บุรุษต้องรอบคอบในทุกย่างก้าวเพราะเบื้องหลังเจ้านั้นมีทั้งครอบครัวและอาจเป็นทั้งชาติบ้านเมืองเจ้าต้องการทำสิ่งใดก็จงลงมือทำอย่างเต็มที่หากฟ้าถล่มลงมาพ่อคนนี้จะรับมันไว้เอง ขอบคุณขอรับท่านพ่อ7 วันต่อมา ท่านหยางช่างเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถจริงๆ เพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนาไปตะวันออกท่านถึงกับต้องลงมาควบคุมดูแลด้วยตนเองเลยหรือ กษัตริย์ฉินอ๋องโหยว ฝ่าบาททรงล้อเล่นแล้วตำแหน่งราชครูแห่ง10แคว้นย่อมเป็นเรื่องใหญ่ที่มิอาจมองข้ามได้ ท่านหยางทำไมไม่พูดเรื่องนี้กับพี่รองล่ะเสด็จพ่อมีรับคำสั่งให้ข้ากลับเมืองหลวงเพราะเกรงว่าข้าจะถูกดักลอบสังหารจึงให้ท่านมารับข้าเข้าเมืองหลวง ถ้าเจ้ากลับมาถึงเมืองหลวงแล้วทำไมไม่แวะมานั่งเล่นที่จวนของพี่รองบ้างล่ะ ข้ามิกล้าไปหรอกเสด็จพ่อเรียกข้ากลับมาเมืองหลวงคงหนีไม่พ้นเรื่องการชิงบัลลังก์แต่พี่รองท่านเก่งถึงเพียงนี้ข้ากลัวว่าจะตายอย่างไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำ เจ้าก็ยังเหมือนเดิมนะน้องเจ็ดชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยดูสิเจ้าทำให้บรรดาขุนนางทั้งหลายตกใจเสียขวัญหมดแล้ว <laughs> ความรักใคร่กลมเกลียวระหว่างองค์ชายทั้งสองช่างทำให้ผู้คนอิจฉาเสียจริงใช่ใช่ น่าอิจฉางั้นหรือจะจริงงั้นหรือประจบสอพลอเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตลอดชีวิตก็ยังเทียบกับความยิ่งใหญ่ของท่านหยางไม่ได้ <laughs> ถึงเวลาแล้วขอรับองค์ชายทั้งสองคนจากนิกายพุทธศาสนาเดินทางมาถึงแล้ว นี่เขาเดินจากซีอี้มาที่นี่ด้วยตัวเองจริงๆเหรอ ด้วยแสงแห่งพุทธะคุ้มครองและร่างกายที่แข็งดังเพชร การเดินไปกลับอีก3 รอบก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรหรอกขอรับ นั่นเขาใช่ไหม งั้นข้าขอไปพบเขาสักหน่อย เจ้าจะรีบไปทำไมกัน เจ้าไม่เคยได้ยินเหรอว่าตัวเอกมักจะออกโรงในตอนท้ายนะ ตัวเอกมันคืออะไรกันล่ะ ช่างเถอะ มาดูนี่กันก่อน ว้าว นี่นะหรือคือหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งหยางโจว ไม่รู้ว่ามีคนมากมายเพียงใดที่มาหอเย่หยางเพียงเพื่อได้เห็นโฉมงามของคุณหนูเหยียนเอ๋อ ช่างงดงามยิ่งนัก พี่ฟูนั่นมันท่านหญิงนี่ นอกจากพวกเราแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าท่านหญิงมีหน้าตาเป็นเช่นไร ดังนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรหรอก หลิวเฉียว อันดับที่10แห่งยุทธจักรและผู้อาวุโสใหญ่แห่งกลุ่มชิงกัง <laughs> เจ้าของของหอเย่หยางช่างลึกลับยิ่งนัก กลับเลือกให้หญิงจากหอนางโลปรากฏตัวช่างคาดไม่ถึงจริงๆ คนในยุทธภพล้วนชอบปิดบังตัวตน ท่านอย่าหาได้ใส่ใจเลย ก็จริง ผู้ที่ท่านหยางมอบหมายงานสำคัญให้ย่อมต้องมีความสามารถเหนือกว่าผู้อื่นแน่นอน ก็แค่หอเย่หยางนั้นเหมาะสมพอดีก็เท่านั้นเองขอรับ ท่านย่อมทราบดีว่าหน่วยองครักษ์หาได้มีเงินทองมากพอที่จะจัดงานใหญ่โตเช่นนี้ได้ หากท่านหยางช่วยให้ข้าได้กลายเป็นจักรพรรดิ ข้าขอสัญญาว่าหน่วยองครักษ์ทุกคนจะได้เสพสุขและยิ่งใหญ่ องค์ชายทรงล้อเล่นแล้ว หน่วยองครักษ์ย่อมภักดีต่อองค์จักรพรรดิ จักรพรรดิที่ท่านกล่าวถึงหมายถึงผู้ใดกันแน่ ข้าหมายถึงจักรพรรดิทุกพระองค์ในราชวงศ์นี้ ยังไงก็ไม่ใช่องค์ชายท่านใดแน่นอน <laughs> สมแล้วที่เป็นท่านหยาง